สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ ยูทูบ POVSophy มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองตำบลของเปร็งครับผมวันนี้ผมมาทำสารคดีเกี่ยวกับนกปากห่างเหมือนเดิมครับผม ตรงนี้มีลูกนกปากห่างเยอะเลยครับคุณผู้ชมตัวนี้แหละมีลูก ลูกเยอะเลยนี่ครับ มันนอนเป็นกลุ่มเลยตรงนี้ครับ หลายตู้เหมือนกันตรงนี้ครับคุณผู้ชม มีตู้เล็กตู้ใหญ่ มีหลายตู้นะคุณผู้ชม เดินเข้าไปไกลไม่ได้ไกลมันบินหมดเลยต้อง ถ่ายห่างๆหน่อยเลย นี่ตัวนี้มีแต่ลูกเท่านั้นแหละคุณผู้ชมหลายตู้เลยนี่ ตัวไหนมันยืนตัวตรงๆตัวนั้นเป็นลูกแหละ ปากสั้นๆหน่อยเป็นลูก ให้ดูคุณผู้ชม อยู่บนต้นตาลมันไม่กล้าไปนอนบนต้นตาลเนี่ยเพราะมันนอนไม่ได้บนต้นตาลแหละ มันมานอนตามกิ่งนี่แหละ อยู่ตรงนี้เป็นนี่เลยเป็นกลุ่มเลยแต่อยู่เป็นกลุ่มเลยในตรงนี้แหละ มีหลายตู้นี่ หลายตู้เหมือนกันคุณผู้ชมตัวนี้ มีประมาณเกือบยี่สิบตู้ตัวนี้แหละ ตกเย็นมามันนอนเยอะตรงนี้แหละ เพียบเลยตัวนี้คุณผู้ชมดูต้นตาลเนี่ย ต้นตาลไม่มีลูกต้นตาลนั่นแหละ มันมี นกมันนอนเยอะเลยหลายตู้เลยนกแหละ มันหักกิ่งไม้หมดมาทำรังเลยคุณผู้ชมเลยเนี่ย ดูมันยืนดูตรงๆกันแหละ ผมไม่กล้าเสียงดังเสียงดังบินไปหมดเลยแหละ ตัวในตู้แม้มันบินไปหมดเลยแต่ตัวในตู้ลูกมันยังบินไม่ได้เลย มันถ่ายลูกไม่กล้าเสียงดังเลยเสียงดังไม่ได้เลย เพราะผมถ่ายแล้วก็ลงลงใน YouTube เลยแหละถ่ายสดๆเลยแหละ ถ่ายแล้วก็ลงใน YouTube ไปเลยไม่ได้ตัดต่ออะไรเพิ่มเติมเลยเนี่ย นี่เยอะเหมือนกันคุณผู้ชมนี่ แปลกมันไม่ได้ไปทำรังบนต้นตาลนะมันไม่มันทำไม่ได้เลยรังที่ต้นตาลนั่นแหละ มันมาทำตามกิ่งไม้เล็กๆนั่นแหละมันทำมาทำเยอะ จริงๆคุณผู้ชม ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม